สวัสดีครับ ลูกค้าที่ติดต่อมาทางขายดีนะครับ ที่สนใจสว่านคิล่านะครับผมที่สนใจสว่านคิล่านะครับ ตัวนี้เป็นคิล่าสภาพมือสองผ่านการใช้งานแล้วนะครับ แต่ว่าได้มีการทำสีให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยน ลูกปืนอัจจาระบีอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะทำการส่งคลิปวิดีโอให้ดูเพื่อความสบายใจของลูกค้าก่อนทำการโอนเงินนะครับ ผมที่ติดต่อมาทางขายดีนะครับผมว่าตัวนี้เรามีสินค้าแน่นอนนะครับ ไม่ได้ว่าไปเอารูปภาพจากทางโซเชียลมา แล้วก็มาแอบอ้างว่าเป็นของผมนะ แต่นี่เป็นมีสินค้าแน่นอนก่อนทำการจัดส่งนะครับผมก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปวิดีโอนะครับให้ดูนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นสว่านคิล่านะครับของญี่ปุ่นนะครับผมนี่ สเปคตามนี้เลยนะครับ เหมือนอย่างที่ดูใน YouTube เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นคอใหญ่แล้วคอยาวนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าแท่นหน้าโต๊ะก็ ของเดิมก็มีการผ่านใช้งานมา แล้วก็มีร่องรอยการใช้งานร่องรอยการเจาะ แต่ก็เชื่อมถมเจียให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวฐานด้านล่างนะครับ ผมไม่มีรอยเจาะนะครับ ผมแล้วก็มี คราบสนิมผิวบางๆนะด้านล่างก็มีการทำสีให้นะครับ ตัวเฟืองสะพานก็เต็มนะครับ ผมแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่น3มูเล่นะครับจะเปิดให้ดูนิดนึง นี่ครับเป็นรุ่น3มูเล่นะครับผมมอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์มิตซูครึ่งแรงนะครับผม เป็นมอเตอร์มิตซูครึ่งแรงนะครับเป็นมอเตอร์มิตซูครึ่งแรงนะครับผม ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปเป็นสภาพมือสองผ่านการใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ได้ทำการทำสีใหม่นะครับ ผมแล้วก็ล้าง นะครับ ล้างลูกปืนนะครับอัจจาระบีอะไรให้เรียบร้อย สภาพเหมือนอย่างใน YouTube เลย แต่ว่าตอนนี้เอามาวางตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็มีฝุ่นบ้าง มีเลอะน้ำมันบ้าง เดี๋ยวจะปัดฝุ่นก่อนนะครับ แล้วก็ทำการอาจจะส่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้ลูกค้ามั่นใจสบายใจก่อนอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ว่าตรงนี้ตำหนิก็คือเวลามาจากตู้ญี่ปุ่นมาไอ้ตรงมีรอยเชื่อมมาจากทางญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรอยเชื่อมหน้าแปลนเป็นรอยเชื่อมหน้าแปลนตัวนี้ เป็นรอยเชื่อมหน้าแปลนตัวนี้ เป็นรอยเชื่อมหน้าแปลนตัวนี้ เป็นรอยเชื่อมหน้าแปลนที่เอาไว้ยึดกับไอตัวหน้าแปลนมอเตอร์นะครับเป็นรอยเชื่อม นะครับนิดเดียวนะครับเป็นรอยเชื่อมนิดเดียวแต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับผม นี่นะครับเป็นรอยเชื่อมหน้าแปลนตัวนี้นะครับ มองเห็นนะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวจะส่งคลิปวิดีโอให้ดูก่อนนะครับ ก่อนทำการโอนเงินจะได้สบายใจนะครับผมว่าสินค้าตรงปกแน่นอนครับผมขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ่ายคลิปให้คุณอาร์มนะครับที่ราชบุรีนะครับ ก็สนใจสินค้าสว่านแท่นยี่ห้อคีล่าเนี่ยครับที่ผมโพสต์ไว้ที่ขายดีนะครับ เว็บไซต์ขายดีนะครับ แล้วก็ ได้ add มาทางไลน์นะครับ แล้วก็ทำการส่งคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ตัวนี้ทางคุณอาร์มนะครับที่จังหวัดราชบุรีก็ได้ทำการโอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการถ่ายรีวิวนะครับ และเดี๋ยวจะทำการจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปเป็นสว่านแท่นคีล่านะครับ Made in Japan นะครับ มาดูหน้าเพจกันนะครับผม จะเขียนว่า Trademark นะครับ Kira Mark นะครับผม Manufacturing KSD 14 นะครับผม บอก speed เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็มาดู หน้าโต๊ะมาดูหน้าโต๊ะอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับหน้าโต๊ะก็คือจะมีร่องรอยการใช้งานนะครับมีสนิมผิวบางๆแล้วก็จะมีร่องรอยเจาะนะครับแต่ว่าได้ทำการเชื่อมถมเจียให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าโต๊ะตัวนี้แล้วก็ด้านล่างด้านล่างก็คือตัวฐานมันนะครับผมตัวนี้ก็มีสนิมผิวบางๆครับแต่ว่าไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยหักไม่มีรอยแตกร้าวนะครับผม ตัวนี้ทำสี ให้เป็นสีเทานะครับผมตัวหนังสือเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มอเตอร์ที่ผมแจ้งไปเป็นมอเตอร์มิตซูซูเปอร์ไลน์ ขนาดครึ่งแรงนะครับขนาดครึ่งแรงเป็นไฟบ้านไฟ220โวลต์นะครับเดี๋ยวเราจะเปิดลองเครื่องกันแล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปตำหนินะครับมันก็จะมีอยู่ตรงนี้ เป็นรอยเชื่อมตรงโครงแท่นเลื่อยนะครับเป็นรอยเชื่อมที่มาจากทางญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับเป็นรอยเชื่อมที่มาจากทางญี่ปุ่นแล้วนะครับผม นี่นะครับ กับตัวหน้าแปลนตัวนี้ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นหน้าแปลนของตัวมอเตอร์นะครับผมแล้วก็ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูหน้าแท่นปรับระดับขึ้นลงก่อนนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมคลายก่อน นี่นะครับ ตัวคอมันไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยหักไม่มีรอยแตกร้าวนะครับตัวคอนะครับทอแท่นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูปรับซ้ายขวา นี่นะครับปรับซ้ายขวาได้ปกตินะครับแล้วก็หมุนขึ้นลงนะครับเฟืองสะพานก็เต็มนะครับดูหมุนขึ้นลงได้เลย หมุนขึ้นนะครับหมุนลงครับ แล้วก็เฟืองสะพานนี่ก็ยังเต็มอยู่เลยนะครับยังคมๆอยู่เลยแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเสากลางนะครับหรือเฟืองสะพานก็จะมีสนิมผิวบางๆนะครับตัวนี้อย่างผมแจ้งไปเป็นสภาพมือสองผ่านการใช้งานแล้วแต่ว่าเอามาทำสีใหม่เอามาล้างลูกปืนอาจจะระบีใหม่นะครับผมตัวนี้สวิตช์นะครับเดี๋ยวเราจะลองกันนะครับผม ตัวนี้ที่ผมแจ้งไปก็คือเป็นแบบ3มูเล่นะครับเป็น3มูเล่ดูนี่เลยนี่นะครับ มูเล่ก็จะมี4ร่องนะครับมูเล่4ร่องมูเล่4ร่องนะครับผมก็จะเป็นมูเล่ของมอเตอร์นะครับแล้วก็มีมูเล่ตัวทดนะครับทำให้ปรับรอบได้มากขึ้นนะครับทำให้ปรับรอบได้มากขึ้นเดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องกันเลยนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะผมเสียบปลั๊กก่อน เป็นไฟบ้านนะครับไฟบ้านไฟ220โวลต์นี่ ตอนนี้ก็ เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับเป็นไฟบ้านไฟ220โวลต์มอเตอร์เป็นมอเตอร์มิตซูครึ่งแรงนะครับผม มาทดสอบลองเครื่องกันเลย นี่ครับ เครื่องหมุนเลยนะครับเครื่องเดินเลยครับเครื่องเงียบเลยตัวนี้เป็นสว่านแท่นตัวคอใหญ่และคอยาวครับสามารถเปลี่ยนไอตัวหัวจับตัวนี้ออกไปแล้วก็ใส่เป็นดอกสว่านก้าน taper ได้เลยนะครับผมมา นี่นะครับ สามารถปรับ speed ได้นะครับผม ปรับ speed มูเล่ชั้นตัวหลังนะครับตัวกลางตัวหน้าได้หมดนะครับผมเสียงนิ่งๆเงียบๆเลยครับเป็น สว่านแท่นยี่ห้อคิล่าของญี่ปุ่นนะครับผมนิ่งๆเงียบๆเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูทุกมุมส่งให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการจัดส่งโดยพัสดุพันไทยพรุ่งนี้นะครับตัวนี้นี่จำหน่ายให้คุณอาร์มที่จังหวัดราชบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับผม จำหน่ายให้คุณอาร์มที่จังหวัดราชบุรีโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการจัดส่งนะครับผม โอเคนะครับเอาไปใช้งานหนักๆหรือไปเก็บเป็นสินค้าวินเทจแนวสะสมได้หมดเลยนะครับผม โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับเมื่อกี้นี้ก็ยังไม่ได้ลองหลอดไฟนะครับนี่เอาหลอดไฟมาเสียบให้แล้วนะครับ
หลอดไฟตรงนี้นะครับหลอดไฟมาเสียบให้ได้เดี๋ยวเราลองเปิดสวิตช์หลอดไฟนะครับ ปึ๊บ นี่ครับหลอดไฟติดแล้วนะครับเดี๋ยวลองปิดนะครับ ปิดนะครับเปิดนะครับ หลอดไฟทำงานได้ปกตินะครับ เรียบร้อยนะครับ
นี่นะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแตกหักไม่มีรอยร้าวมีตำหนิอย่างที่ผมแจ้งไปก็คือว่าตัวหน้าแปลนของตัวโครงแท่นสว่านตัวนี้มันมีรอยเชื่อมมาซึ่งมันมาจาก ญี่ปุ่นเลยนะครับมาจากตู้คอนเทนเนอร์ที่นำเข้ามานะครับมันเป็นรอยเชื่อมมาอยู่แล้วเรามาทำสีรางลูกปืนอาจจะระบีนะครับผมแล้วก็ ทำสีประมาณนี้เองนะครับผม สว่านแท่นคิล่านะครับตัวนี้ ที่ผมได้บอกไปก็คือว่าตัวนี้เวลาพอเราจะปรับตัวเข่งเขาเรียกว่าปรับ ความเข่งของสายพานเนี่ยนะครับก็คือจะปรับด้านเดียวนะครับแล้วก็จะทำให้ไอตัวหน้าแปลนมอเตอร์เนี่ย ยืดออกไปนะครับทำให้หน้าแปลนมอเตอร์มันยืดออกไปนะครับนี่ประมาณนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ ครับก็เดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยในการจัดส่งนะครับเดี๋ยวเราจะถอดตัวด้ามจับนี้ออกนะครับหมุนออกมานะครับหมุนออกมาสภาพแบบนี้ เพราะมันจะมีเกลียวอยู่มันจะมีเกลียวนี้อยู่นะครับหมุนออกมานะครับแล้วก็เดี๋ยวรวมกับตัวจำปาขันเดี๋ยวเราจะถอดมาทั้ง3อันนะครับแล้วก็รวมกับตัวจำปาขันแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บวางไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะครับพอลูกค้าได้รับสินค้าแล้วก็เอามาขันใส่ ประมาณนี้นะครับผม